สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านเลย ก็พามาชมแตงไทยลูกใหญ่ๆ น่าจะหวานนะคะ ก็นั่งเล่นหน้าโรงงาน แล้วเราไปดูตัวเลขกันต่อนะคะ จุดธูปทิ้งไว้ค่ะ ตัวเลขออกมาหนึ่งตัวค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ทางช่องไม่ได้ชักชวนหรือสนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ นำเสนอเป็นเพียงแนวทาง ถ้าชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ขอขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมติดตาม ทางช่องก็จะกลับไปหาทุกท่านทุกๆบ้านเช่นเคยค่ะ ตัวเลขออกมาครบแล้ว ก็ให้ทุกท่านชมเพื่อความบันเทิง อย่าเอ่อลงทุนโดยมีความเสี่ยงเนาะ เพราะว่าการลงทุนมีเข้ามีหลุดตัวเลขทางช่องไม่ได้การันตีตัวเลขว่าต้องเข้านะคะ ที่ถูกก็คือฟุก ก็ดูเพื่อความบันเทิง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตาม ขอบคุณมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ